เคยฝันกันไหมครับว่าถ้าเราเปลี่ยนการเล่นเกมที่เรารักเนี่ยให้กลายเป็นอาชีพได้จริง ๆ มันจะสุดยอดขนาดไหน ลองนึกภาพโลกที่การเล่นเกม สามารถหาเลี้ยงชีพได้จริง ๆ ดูสิครับ คำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย เป็นความฝันของเกมเมอร์นับล้านล้านคนเลยนะ แล้วพอมีเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามา เฮ้ย มันเกือบจะเป็นจริงขึ้นมาแล้ว ใช่แล้วครับ เทคโนโลยีที่ว่าก็คือบล็อกเชนที่มันมาเปิดประตูสู่โมเดลใหม่ที่แบบ โอ้โห ปฏิวัติวงการเกมไปเลย นั่นก็คือ Play to Earn หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า P2E ซึ่งแนวคิดนี้นะครับ มันจุดประกายความหวังครั้งใหญ่ให้กับผู้คนนับล้านเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเจาะลึกองค์แรกกัน คำมั่นสัญญาที่มันยิ่งใหญ่มากของโมเดล P2E เนี่ย แล้วก็มาดูกันว่า เฮ้ย มันดังเป็นพลุแตกขึ้นมาได้ยังไง หัวใจหลักของ P2E มันง่ายมากเลยครับ คือแทนที่เราจะเล่นเกมเฉยๆ ใช่ไหม โมเดลนี้เนี่ยทำให้ผู้เล่นกลายเป็นเจ้าของสินทรัพย์ในเกมได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร ไอเทม หรือว่าที่ดิน คือทุกอย่างมันมีมูลค่าจับต้องได้เป็นของเราจริง ๆ ครับ แล้วกลไกทั้งหมดนี้เนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีหลักๆ อยู่ 3 อย่างครับ อย่างแรกเลยคือ NFTs ที่ทำให้ไอเทมในเกมเนี่ยมันมีชิ้นเดียวในโลก แล้วก็เป็นของเราจริง ๆ ต่อมาก็คือโทเค็นในเกม อันนี้ก็เหมือนเป็นรางวัลที่เราได้จากการเล่นนั่นแหละ แล้วที่สำคัญสุดๆ เลยก็คือ ตลาดเปิดที่เราสามารถเอาสินทรัพย์ดิจิทัลพวกนี้ไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริง ๆ ได้ แล้วถ้าจะพูดถึง P2E เนี่ยนะ โอ้โห ไม่มีเกมไหนจะเป็นภาพจำได้ดีเท่า Axie Infinity อีกแล้ว มันเป็นเกมสไตล์โปเกมอนเลยครับ ที่ให้เราเอาสัตว์ประหลาด NFT ที่เรียกว่า Axies เนี่ยมาสู้กัน แล้วรู้ไหมครับ ว่าในช่วงกลางปี 2021 ที่เป็นยุคทองของเกมนี้เลยนะ ราคาขายเฉลี่ยของ Axie ที่เพาะพันธุ์ขึ้นมาตัวเดียวน่ะ อยู่ที่ประมาณ 200 ดอลลาร์สหรัฐ ไม่น้อยเลยนะครับ ผลกระทบทางเศรษฐกิจของมันเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเลยนะ โดยเฉพาะในประเทศอย่างฟิลิปปินส์เนี่ย การเล่น Axie Infinity กลายเป็นอาชีพหลักแทนงานประจำได้เลย มันบูมขนาดที่ว่าเกิดโปรแกรมที่เรียกว่า Scholarship หรือกิลด์เกมต่างๆ ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เพื่อช่วยให้ผู้เล่นใหม่ๆ ที่ทุนน้อยเนี่ยสามารถเข้ามาเล่นเกมนี้ได้ แต่แล้วรอยร้าวแรกของความฝัน P2E มันก็เริ่มปรากฏขึ้นครับ แล้วมันมาจากไหนรู้ไหม คำตอบอาจจะน่าแปลกใจนิดหน่อยนะ ปัญหามันคือตัวเกมเองนั่นแหละครับ ที่มันไม่สนุกเลย คืออย่างนี้ครับ ปกติเวลาเราเล่นเกมเนี่ย เราเล่นเพราะมันสนุก ท้าทาย หรือว่าชอบเนื้อเรื่องใช่ไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่าแรงจูงใจภายใน แต่ P2E เนี่ยมันเปลี่ยนเกมไปเลย มันทำให้แรงจูงใจหลักกลายเป็นแรงจูงใจภายนอก นั่นก็คือเล่นเพื่อเงิน แล้วพอเป้าหมายคือเงิน การเล่นเกมมันก็เลยกลายเป็นการฟาร์ม หรือ grinding ครับ คือการทำอะไรซ้ำซากซักๆที่น่าเบื่อมาก แค่เพื่อให้ได้รางวัลมา มันเหมือนการวิ่งในวงล้อแฮมสเตอร์ที่ไม่มีวันจบสิ้นเลย หลายคนถึงกับบอกว่านี่มันไม่ต่างจากงานห่วยๆเลยด้วยซ้ำ มีผู้ใช้ Reddit คนหนึ่งชื่อ Dagger Sword 28 เขาพูดได้ตรงประเด็นมากเลยครับ เขาบอกว่า พวกเขาต้องสร้างเกมที่ดีจริง ๆ ที่มี P2E เป็นฟีเจอร์ ไม่ใช่สร้างแค่เปลือกของเกมที่มีแต่ P2E โห คำนี้มันทรงพลังมากเลยนะ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่านี่มันไม่ใช่เกมแล้ว แต่มันคืองานที่ถูกเอาเปลือกของเกมมาห่อไว้เฉยๆ แต่ว่าปัญหาเรื่องเกมไม่สนุกเนี่ย มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับ เพราะข้อบกพร่องที่ร้ายแรงกว่านั้น ที่เป็นเหมือนระเบิดเวลาเลยนะ มันซ่อนอยู่ในโมเดลเศรษฐกิจของเกมนี่แหละ ที่หลายคนบอกว่ามันถูกออกแบบมาให้พังตั้งแต่แรกแล้ว เพื่อให้เห็นภาพเรื่องเงินเฟ้อของโทเค็นได้ง่ายขึ้นนะ เราลองย้อนไปดูประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิโรมันกันหน่อย คือสมัยก่อนเนี่ยเหรียญโรมันมีค่ามาก เพราะมันทำจากเงินเกือบบริสุทธิ์ แต่พอจักรวรรดิเริ่มถังแตก ก็เลยเริ่มลดปริมาณเงินในเหรียญลงเรื่อยๆ สุดท้ายเป็นไงครับ ค่ามันก็ตกฮวบจนแทบจะไม่มีค่าเลย ไอเดียเดียวกันเลยครับ มันเกิดขึ้นกับ P2E เป๊ะๆเลย คือพอผู้เล่นได้รางวัลเป็นโทเค็นใช่ไหม ผู้พัฒนาก็ต้องปั๊มโทเค็นใหม่ออกมาเรื่อยๆ เพราะโทเค็นมันล้นตลาดโดยที่ไม่มีเงินใหม่ๆไหลเข้ามาเนี่ย มูลค่าของมันก็ลดลงสิครับ กลายเป็นวงจรอุบาทว์เลย คือผู้เล่นต้องฟาร์มหนักขึ้นอีกเพื่อให้ได้เงินเท่าเดิม และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Axie Infinity แบบเต็มๆเลยครับ พอเกมมันดัง คนก็แห่เข้ามาเพาะพันธุ์ Axie กันมหาศาล ซึ่งมันต้องใช้โทเค็นรางวัลที่ชื่อว่า SLP ผลก็คือ SLP ถูกผลิตออกมาแบบควบคุมไม่ได้ พอของมันล้นตลาดโดยไม่มีคนต้องการซื้อ บูม มูลค่าของ SLP ดิ่งลงเหวไปกว่า 99%จากจุดสูงสุด แล้วเศรษฐกิจของทั้งเกมก็พังทลายลงมาเลย ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ พอไปดูตารางการปล่อยโทเค็นของเกมอื่นๆ อย่าง SoChicks เนี่ย โอ้โห ยิ่งเห็นความจริงที่น่าตกใจเข้าไปใหญ่เลย คือโทเค็นส่วนใหญ่มหาศาลเนี่ย มันถูกจัดสรรไว้ให้ทีมงานกับนักลงทุนรายใหญ่ตั้งแต่แรกแล้ว แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคนพวกเนี้ยสามารถเทขายโทเค็นทำกำไรได้มหาศาล แล้วทิ้งให้ผู้เล่นรายย่อย ติดดอยอยู่กับเหรียญที่แทบจะไม่มีมูลค่า การล่มสลายของ P2E ครั้งนั้นเนี่ย มันรุนแรงมากจริง ๆ นะครับ แต่มันก็เป็นบทเรียนราคาแพงที่บังคับให้อุตสาหกรรมเกม ต้องหันกลับมามองตัวเอง แล้วก็เรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาต่อไป แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญครับ จาก Play to Earn หรือเล่นเพื่อทำเงิน ไปสู่แนวคิดใหม่ที่เรียกว่า Play and Earn หรือเล่นและทำเงิน เห็นความต่างไหมครับ มันคือการเปลี่ยนปรัชญาเลย จากที่เคยเอาการเงินมาก่อน ตอนนี้กลับมาให้ความสำคัญกับความสนุกของเกมเป็นอันดับแรก แล้วไอ้ยุคใหม่ของ Play and Earn เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันล่ะ กุญแจสำคัญเลยนะ มันคือการทำให้เทคโนโลยีที่มันซับซ้อนยุ่งยากเนี่ย หายไปจากสายตาของผู้เล่นเลยครับ
เทคโนโลยีที่เป็นพระเอกของเรื่องนี้เลยก็คือ Account Abstraction ครับ ฟังชื่อแล้วอาจจะดูยากนะ แต่พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นเทคโนโลยีที่ซ่อนความซับซ้อนของบล็อกเชนไว้ข้างหลังทั้งหมดเลยทำให้ประสบการณ์การเล่นเกมเนี่ยมันลื่นไหลเหมือนเกมมือถือทั่วไปเลย ไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับเรื่อง wallet ค่าแก๊สหรืออะไรวุ่นวายอีกต่อไป
แล้วเราก็เริ่มเห็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมแล้วนะครับ อย่างเกม NFL Rivals เนี่ยเขาโฟกัสที่การสร้างเกมมือถือเจ๋งๆ ออกมาก่อนเลย แล้วค่อยเอาเทคโนโลยีมาเสริม ผู้เล่นสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนการ์ดนักกีฬาได้แบบเนียนๆ โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังทำธุรกรรมบนบล็อกเชนอยู่
แล้วดูเหมือนว่าแนวทางใหม่นี้มันได้ผลจริง ๆ นะครับ เพราะข้อมูลล่าสุดเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าจำนวนผู้เล่นเกม Web3 ที่เข้ามาเล่นทุกวันเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลย จากจุดต่ำสุดในปี 2023 ที่ประมาณ 1.2 ล้านคน ตอนนี้พุ่งไปเกือบ 5 ล้านคนแล้ว นี่มันเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะที่บอกว่าโมเดลที่เอาเกมเป็นที่ตั้งเนี่ยกำลังมาถูกทางแล้ว
เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เลยพาเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยค่ะว่า จริง ๆ แล้วอนาคตของวงการเกมที่เรากำลังเดินไปข้างหน้าเนี่ยมันคือการมุ่งไปที่การทำเงินเป็นหลัก หรือว่ามันคือการกลับคืนสู่แก่นแท้ คือการเล่นเพื่อความสนุกกันแน่